ไม่ทันแล้ว
กับผมจะด้วย
สวยสวยสวย โอ้นกเขานกเขา พี่ชีพโชว์คู่เลยคู่เลยคู่เลยครับคู่เลย มาใต้ก้องอีกรอบ จ้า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  ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อย่าติดเลยอย่าติดอย่าติดพอแล้วพอแล้วพอแล้วอย่าติด
อะไรครับของแท้ครับ อันนี้ตัวเต้าของพี่ชีพเลยครับ
อู้ อุ้ยสามตัวสามตัว ยกยก
ยกเบาๆยกเบาๆ
โอ้ย
ปลาทู
เดี๋ยวถ้า
ดึงเลยบอกแล้วบอกสาวหมอเขามาไอ้สาวเรื่อง
สมาชิก เหมือนเดิมครับ
เบาๆหรอก
พี่ยอดพี่ก๊อฟแล้วก็พี่ชีพ ร่วมทริปกันบ่อยครับกับพี่ชีพ <laughs> มือฉมัง รีวิวเรือบางโอบลำใหม่
ลากให้เร็วลากให้เร็วขึ้นมาบนเลย
เครื่องใหญ่กว่าเดิมราคาเท่าเดิม
เดี๋ยวมันเกิดขึ้นนะก่อนดึงเลย
พี่ชีพวันนี้เราไปหมายไหน วาง
หมาย15ยกยก16ย่อนย่อน
ไป เรือใหม่เครื่องใหม่
เรียกทอมันดังมาหน้าดิ
เล่ก่อนนะ ฟัง <laughs> ตกใจอย่างแรงเลยกาไม้อย่างไว ถึงไม้นะครับแต่ตอนนี้กำลังหา จุดทิ้งสมอ เพื่อให้ลงบนกองพอดี น้ำสวยมากเลย ไม่ค่อยมีคลื่น ตัวเล็กกันดิ โอ้ โชว์ก่อนดิตัวเล็กก็มีก๊อฟ ชอบยังไงล่ะพี่ก๊อฟเดิมนี่คนอื่นกินดีอย่างนี้เลยพี่ชีพมา นี่พี่ชีพกินแล้วครับของพี่ชีพหมดอ
เม็ดหมอ ว่าเม็ด
ลงไม้กอง16นุนเหลือ3ลำนุนเป็นกอง15ครับ บางบอกอีกแล้ว3ลำนูนกอง15เราไม่จอบเบื่ออะไรกอง15ไม่ก่อยอันเลย
โอ้ติ้งชมอยู่เบ้นะ
มัน กอง15คนไปทุกวันของหยอดนี้ไป
บังว่า
อ๋อ
ดูฟังโน้เราต้องตีฟังนี้เราไม่เจอบัง บอก
แน่นอนจริงยอด ผมไม่ต่อที่นี่
มาแรงจริงจัด นี่ยอดเล่มเกี้ยน
แลกกองไม่กองไม่ด้วย อะไรสายบัวเอาไอ้ป๊อตมากัน
อ๋อ ปอดนะปอด โจปอดที่ยอด
นี่ยอดเล่มเกี้ยน
ตัวโจ นี่เลยของจ่ายอดนี่ อยากตกใจเม็ดเรา เอาไอ้ปอด
ไม่ไรเสียไร
กูลบมามึง กูลบมา
กับผมชมพูไว้
ไม่สำเร็จตาย
เฮ้ย
ใต้แดง
สายแดงโอ้ดูพี่ชีพ
อย่า
ดูพี่ชีพ
หน้าว่าปากเขา
ดูถูกเลยโอ้สายแดง
เก้าไหม
กับผมชมพูครับ ผมหวานนะ
ก็ว่าใต้แดง
ไอ้เก๋าโอ
เก้า
นี่ก็เตเลยอ่ะ
้ยตายตายได้บินหมดเก๋าโอ
อัลลอมาตา
อุ้ย
้ย
โจนี่พี่ครับ
เฮ้ยลักดาแม่มาแล้วแม่มาแล้ว
ไอ้ เดี๋ยวผมตายจากรูมั้งนี่
แม่เก๋ามาแล้ว
สวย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 
ได้อิทธิพล
ไอ้ตา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่เต่า
นี่โปรโมทเสื้อใหม่ด้วย
มีไหมใครมีเหยื่อมึง
ว่าง ไม่มี บางตกบึกแล้ว
ใครมีเหยื่อมึง
ไม่ตกปลาแล้วครับ
บางตกหมึกแล้ว
แต่ว่ามันเดี๋ยวกินของผม
ใหญ่มากเลย
ผมมาแล้วทักยืบ
กินมันเนี่ย เออ
มัน
ผมดึง
คื อปลา
โอ้นกเขานกเขา พี่ชีพโชว์คู่เลยคู่เลย คู่เลยครับคู่เลย ร้อยจริงแก
อืม
อายาลุด
ตัวนี้สดจังตัวนี้สดจัง
ใช่อ่ะที่ผมลุดเสียดายอย่างว่าผมลุด มาใต้ห้องพี่ชีพต่อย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 ่อ
โอ้โห ไหน
ยอด
เอาครับตัว นี้ น่าจะใหญ่อีกครับตัวนี้น่าจะใหญ่อีก
มาแรงครับป๋ามาแรง
อะไรครับหมายแตกแล้วครับป๋าเล่นคนเดียวครับ 2-3 ตัวแล้วครับ
เล่นคนเดียวเลย
นกเขาขันดีจริงครับเฮ้ยปั่นของผมเหรอ
เงียบแบบนี้ ใหญ่ป่ามา
ปั่นของผม
เอามาแล้ว นกเขาอีกแล้วพี่
ปั่นส่งผมเลยเหรอ
มันปั่น
นกเขาอีกแล้วครับผม
โอ้ยปลา
โอ้ย
ใหญ่คู่เลย
ไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดาครับ2ตัวแล้วครับตัวใหญ่ๆครับ
ไอ้ยา
ในถัง อันนี้ตัวแรก ไอ้ตัวเล็กตัวเล็กไม่นับตัวเล็กไม่นับตัวเล็กน้ำจิ้ม
ตัวนู้นใหญ่กว่า
เอาตัวใหญ่ๆเลยครับตัวใหญ่ๆเลยครับโอ้ตัวนี้เยอะวะโอ้ตัวเล็กเยอะวะนะ
ตัวที่อ่ะ
ครับผม
ใหญ่ใหญ่ครับใหญ่
ไปแข่งกันเรา
นี่คือลึกเลยอ่ะวันนี้นะบ้างนะ วันนี้ เรือดอกวันนี้
นี่เดี๋ยวปั่นของผมด้วยเลย ของแท้ครับของแท้ครับพี่ชีพครับของแท้ครับ อันนี้ตัวเท่าของพี่ชีพเลยครับ
อุ้ย นี่คันสองท่อนนะครับ
กันสองต้นครับ
อุ้ยอุ้ย คันสองท่อนฝีมือบางโอบครับ
เบ็ดโศกไม่เป็นไรครับเบ็ดโศกสายใหญ่ เบอร์14
ฉายาบังโอบยกไม้
นี่ต้องรอครึ่งวันก่อนนะครับถึงจะพามาหมายรับ
ครับครับครับ มาไปตั้งให้อยากก่อนครับให้อยากก่อน
พาไปรอบแรกฝึกความอดทนนะครับ
โอ้ย
ไหน หรือว่า
ดูมือตักก่อนครับมือตัก
มีครับเอา
โอ้
เอ้ย
ปั๊บโอ้
เกมแล้วครับพี่น้อง
มันกินฝั่งนั้นฝั่งเดียวเลยครับฝั่งผมกับจ่ายอดจ่ายอดเป็นไงของเราไม่กินเลยนะ
มันทำท่าจะกินแล้ว
โอ้ยสวยๆเลยครับ
กินครับกิม
ได้ไปเลย
กิมพี่ชีพกิม
พี่ชีพ พี่ชีพกิมเรียก
ตามไปเนาะตามไปเยอะ
นั่น อาวันใช่ไหม
อย่าปิดแล้วอย่าปิดอย่าปิดพอแล้ว พอแล้วพอแล้วอย่าปิดมันมาก
ครับครับวันเย็นแหวะเปียวครับ
ในวิ่งอยู่ไหน วิ่งอยู่ไหนตายก็มัน
ครับครับครับได้
นะแล้วหลอกเบอร์2,000 หรอกนะนี่นะ
วันเย็นนะครับ
เอาครับก็แปลงวิ่งแล้วก็
ไอ้
ไอ้ยเกือบไป
แปลงวิ่งแล้ว นกเขาขันแล้วเขาไหมหรือปลาเก๋า
นั่นเขาว่ะ
เห็นดูกันยัง หันทำตายฮักเลย
อย่าไปปรับเบรกเพิ่มนะ
พ่อเลย
กันตอนนี้กันไปอ่อนแล้วนี่นุช
หลอกบอลซึ่งรอบเบอร์2,000ครับ
เอาครับของจ่าเขาจ่ายอดกระโดดมากันครับ
ตักโดยพี่ชีพ
พาออกไปเลยพาคันออกไป
เอา
ยับออกไปข้างหน้าเลย
ของก๊อฟขึ้นมาก่อนของก๊อฟ
เขา
เก๋าไหม
ว้าว
เก๋าไหม
นกเขา
สองเติบ
เก๋าไหม
เขา
เอานกเขาใหญ่โอ
อุ้ย
้ใหญ่สุด
ทำลายสถิติโลกแล้วโก้
อุ้
โอ้ย
ย
อย่าลืมตัวนี้นะ
อย่าลืม
ใน gripper
อย่าลืมปลาแดงของจ่ายยอด
เอาไปจ่ายปลาแดงจ่ายยอดครับหันมา
ตั้งเลย
เอาพี่ก็
สองติดไม้สองติดไม้นะติดเดี๋ยวนะ
น่าจะติด
ติด2 โล
น่าติดสอง
ท้องว้าอยู่ตัวนี้
ครับผม
มาจากฟัน
ไอ้จ้า
ทีหลัง ดังว่า
รอบเบอร์ 2,000อ่ะ
จอ
รอบเบอร์2,000อ่ะ สายหน้า30 ปอนด์
นั่นนะ
อย่านุ่งเลยปากนิดเดียวเนี่ยอันนี้แยกเนี่ยเกี่ยวข้างเหมือน
ยอดนะ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ ปลาแดงก่อน
นั่นน่ะปิดเบรกมากเกินไงเมื่อกี้
อย่าสั่นที่มืออย่าสั่น
เหนื่อย
เหนื่อย
อย่า
ให้น้ำ เมื่อบางมาเดี๋ยว บางเบื่อให้น้ำเลยเดี๋ยว
ไอ้จ้า
เดี๋ยวท้ายปรับหนึ่ง
แกะออกก่อนแกะออกก่อน
ระวัง gripper หลุดนะ ไม่รับผิดชอบ
เอาเนี่ยไม่ปรับแค่
ตัวดิไหนดิ
จ้าเฮ้ยติดอ่ะ เดี๋ยว
สวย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 
ถ้าเดี๋ยวต้องจะติดอันนี้นะ
ไม่ได้เป็นวิดีโอไป
มือสั่น
มือสั่นเลยตัว
ตัวที่เดียวจัด
ชูกัน อยู่กันดิ
อันนามาจุ
จับกันกันนะ
มั่ง
เอากันเลยกันโชว์กันกัน
อย่าเลยประมดกันเบิดต้องปั่น
ยอ
หนึ่งเดี๋ยวอันกลางอันกลางอันเบนอ่ะหนึ่งสองสาม
เบนเบนเบน เบน เออ โอ้เยี่ยมเยี่ยมเลยใหญ่ใหญ่ครับใหญ่ เขาล้วนแต่ผมไม่ได้ที่อันนี้ ผมไม่ได้ตัวทีนี้
โอเค
อีกแล้ว
เอาละกระโปรงชมพูไหม
เขาเอาอีกแล้ว อ๋อ เขาอีกแล้ว ไม่แรงเลยผม
วิ่งอยู่วะเรือ
ตู้ยันนอ
โอ้ยได้กุ้งแดงเลยยาวยาว
ตัวแรก
ชมพู
ตัวแรกครับตัวแรก ตัวแรก กระโปรงชมพู ตัวแรกผมเลย ทั้งวัน ผมได้ตัวนี้ตัวแรก
เอาไปเลย
ขี่ไม่ติดพี่ครับ เนี่ยเคี้ยวมันเคี้ยวมัน เงียดนอตัวแรกจริง
ตัวที่สอง ตัวที่สอง
เอาไก่เอาไก่
แคบลงก่อนช่วงนี้ ต้องบังตัวที่สอง
เดี๋ยวต้องกับตัวเดียวกันตัวที่สอง
ไม่ไอ้นั่นคือตัวแรกของวันผมบังไม่
ไอ้ยอดปลาทู
อู้ อุ้ยสามตัวสามตัว
ยกได้ไหมยกได้ไหม
ยก
เดี๋ยวคัดเดี๋ยวคัด
เดี๋ยวยกเบาๆยกเบาๆ
โอ้ย
ปลาทู
เดี๋ยวได้รู้ไหมบังแป๊บนึง
เอาสักรูเอาสักรูไหม
ต้องโจ้ดีว่า
ไอ้ เดี๋ยวหนึ่งสองสามปึ๊บ
บ้านเลยจัด
เดี๋ยวอีกรูปครับบัง
โอ้โหพี่ชีโอ้ย
เดือดเหล่าของพี่จีบไอ้ยาพี่จีบมาเอาของผมเม็ดเนี่ย
ตัวนี่ปันปืนนี่เลี้ยงน้องเลยนะ
โอ้ย
โอ้นกเขานกเขาลูกเขาลูกเขา
โอ้ยลูกเขาลูกเขา
ลูกเขาไหนนกเขา
ลูกเขาลูกเขา
เรือกลุ่มกันเขาเรียกเรือกลุ่มกันแล้วเรือวัวสิงกันแล้ว
ผมลงก็ลงของผมเลย
เราได้เบียร์ลุยกันนะมูนี่ ขี้โกงยังไปตรงนี้ก็กินโอ้ ป่าแป้ง
ได้มาซิกเดียวครับได้มาซิกเดียว
มาหน้าเดียว
เอาอีกซิกไปไหนอ่ะ
อีกที่ไปไหนอ่ะคุณป้าไม่อ่ะ
ปลาลิมาไหม
ไอ้ปลานี่ปลานี่มาเนี่ยต้มแกงต้มร้อยมัน
ทอด
นั่นเรากู
ลงเดือนจามาเลย
เอาได้ไหมพี่เอาเร็ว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 เลย
ไม่จามาเลย ไอ้ต๊อบก็ได้
เอาเร็วเลยไม่ปืน
เอาเร็ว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 
ปลากินแล้วนั่งจนหน้าแล้วเอาปลากินแล้วใหญ่วะขนาดนั้น
มันวิ่งอ่ะ
วิ่งอยู่
ใหญ่เอาวีทีปลากินได้เลยนี่
ใหญ่
ไหวไหวเพื่อนก็ลาว
ตามสุดตามสุด
ป่ากินเลยยายไม่เอาเลยผม
เอากลับมาเลยตัวอะไร
เปลี่ยนเยื่อจิกปอดีจัด
ตัวอะไรตัวอะไร
จม
โอ้
ชมชมเหรอ
เอามาใจดิ
ได้ลอยมา
เกาเกาอ๋อเกา
โอ้เขา
โอ้
โอ้โห
โอ้ย
เฮ้
ย
เอา ตบมาแล้วครับตบมาแล้ว
โอ้ย
ตบมาแล้ว
โอ้ย
อย่าปล่อยก้าวลงรู้เลยตบ
ไปการลงรูดอ่ะ
ลงรู้เลย
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
รุด
ขาด
ขาดหน่อยค่ะ
เดี๋ยวมันทำใจออกมาเยอะนะ
ขาดว่ารุดป่ะ ขาด
คนเลย
อย่าเย้มาแต่สองตัวหรอก
ช่องตัวใช่ไหม ช่องตัวกับอีกหนึ่งตาของใครไม่รู้
สาม
โอ
สี่
้
เช็คลา เอาไก่ลอยไซส์มังเช็คลาเอา
ลอยตัดไปแล้ว
เอาไปตอนแล้วกันนั่น
จบนู่น
โอ้ยพี่ชีพครับ
ดูตัวจริงครับดูตัวจริงตัวจริง
อาจารย์เลยอาจารย์เลยอาจารย์เลย เล่าเกทับไม่ได้คนนี้เขาจบเกทับเรา
ไส้แดงครับไส้แดง
โอ
โอ้ไม่ใช่ไส้แดงเข้าเรานู่น
้นกเขานกเขา พี่ชีพชูหน่อย นกเขาพี่ชีพครับ
กันแล้วกันแล้ว
เม็ดหรือไม่หยด
เขาเลยครับ
เอาทางนี้อีกแล้วผมยังไม่ได้เสียบเหยื่อเลยครับให้ผมเสียบเหยื่อก่อน <laughs> ซ้ายขวาเลยครับซ้ายขวา
ไม่เล็กครับตัวนี้ไม่เล็กครั้บ
อุ ยไม่เล็กไม่เล็กไม่ใช่ช่างเอนะครับแต่ว่า
ไม่เล็กครับ ผมไม่เล็กนะครับ
<laughs> ถ่ายวันนี้ลงเดือนหน้าครับ
แต่ก็กูเงียบวะ เล่เดียวเอาเรื่องร่องตัว
โอ้
แถมเสกล่ามาด้วยครับผ
ตา ครับสองตัวเบ็ดโศกครับนกเขา
ม ดีโจ เล่นโกงครับเล่นโกง นี่เดี๋ยวโดนกันเลยนะ
รุดเจ็บไหมกู
เอาของต๊อบอยู่ของต๊อบอยู่เอางัดขึ้นมาก่อน้
ไอ้โอ ยโอ้ย
ขึ้นมาก่อน
รับลายต้อนรับติแล้วย่า
แสดงว่าป้าวิ่งมาเดียว
ดูคนเดียวดูคนเดียวดู
เอาพี่จิ๊บ
ขึ้นเยอะกันไหม
พี่จิ๊บ
เอาไปกับของบังมา เอามาดิ
มันใจเย็นเองเลย
ย่า
เอาด้
อ่ะโดยนกเก้าทำไรแล้ว
ย
นกเก่ามาแล้ว
โอ้ย
ไม่เอื้อครับ ของเพื่อนไม่เอื้อดิ
คนอื่นก็ตกเฉยๆเลยเล่าคือห้าเลย นี่ตัวเล็กนกเขาตัวเล็กก็วันนี้ของผมของเพื่อนก็ได้เสียตัวเลย
เอาเยอะดิ
เอาของบังแล้ว
เอาเยอะดิ
ถ่ายของบังก่อน
กันต้นกับกันต้น
คันนี้ตกปลาเป็นร้อยศพเป็นพันศพแล้ว
ตามมาอีกตัวครับนกเขา
โอ้ยนกเขานกเขากับนกเขากินเป็นซุก โอ้
โอ้ทบยอดทบ
ของผม
โอ้พี่จีบยังไม่ดีมาอยู่ตอนนี้ไง
ติดเครื่องครับติดเครื่อง ติดเครื่องครับติดเครื่อง
เขาละ
โอ
โอ้
นกเขานก้เขา
เขาหล่นนู่น
เขาอีกแล้วครับเขาอีกแล้วยกฝูงไปเลย นี่ครับนกเขา ถ้าอยู่บ้านเราก็เป็นนกเรา
นกกรงหัวจุกครับ นี่นั่งต่อตั้งนานนั่นนะ
ไม่ เอาผมยึดตังมาให้
โอ้เอาอีกแล้วครับบังโอบ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วไม้ยบกับไม้นี่ไม้ยบ
ไม่ยกเราแล้วครับไม่นี่
ไม้ยบกับ
ไม่อยู่ในแบนที่เราแล้วครับ
ไม้ยบไม้นี่ไม้ยบ ไก่บ้าบอกว่าบังป้าไปไม้ยบ
ไม่ใช่ยกไม้นะ ไม้ยก้
โอ ขึ้นปลาปลาปลา ปลาปลาขึ้น
ตักลงตักลง
กองกับกองบังไม้วะ
นกเขามาแล้ว
ไม่รู้กองกับกองบังไปกองบัง
นกเขา
มันมากองบัง
นกเขาอีกแล้วนุ่น
อุ้ย นกเขามากับของเรา
ผ่านมาอีกแล้ว โจ อ้าววิ่งวิ่งเวียนดิเวียนดิโจ
ส่งกันเลยส่งกันเลย เขาพุ่งเนี่ยของพี่ก๊อฟต่อครับ
นกเขาอีกแล้วจ้า
ของพี่ก๊อฟ
น่าจะไม่ใช่เกียด
น่าว่าติดของผมมากันแน่เลย มัน ตั้งรวบสามเลยครับ <laughs> เยอะยังอ่ะเนาะโจดิเสีย หน้าเก่งส้มอย่างน้องบ่าวนี่ นะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คือดิกตีนดิกตีนเลยนี่ <laughs> ดิกตีนดิกตีนเจ้าเลย
ปลาได้มาปลาได้มาปลา เสียงแล้วพี่เสียงแล้ว
เต็มที่เลยน้องเต็มที่เลยพี่ น้องเม็ดแรงก่อน
เออไม่ทันค่อยหยดเดี๋ยวนี้ใจยศเลยนี่
โอ้
ว้าวโจม
ดิกตีนเลยดิกตีนเลยวิ่งอยู่นี่ ว่าดิกตีนเลย
แปมปันมัวมาเลยตัวไอ้จุ้ม
ไอ้ยาผีตักแต่ชมพ่อนะผีอย่าตักเบ็ดขึ้นมานะ <laughs> ลูกมันเอาข้าวมาเลยนะพี่
ลงมาแล้ว จมมาแล้ว จมปากขาว
กินเบ็ดโศก
ไอ้ยะ มันก็ได้ขนาดนี้วันนั้นถึงบ้านนะ เดี๋ยวอาทิตย์นั้นเดี๋ยวมาไปว่าเอายอมไม่มาที่วันนั้น
ก็มากใครไม่รู้สิว่าผมได้ขนาดนี้เนี่ย
วันนั้นเรามากี่คนแล้ววันนั้น ได้ท็อปได้โจมเลย
สาม หมาย ปลามากินย้ายหมาย เหนียวไก่ไหมครับเหนียวไก่ เริ่มหมดสภาพแล้วครับ3 โมงจะ4 โมง
โอ้ย
อุ้ยพระเอก
เฮ้ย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  เฮ้ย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 
สวิงสวิง
โอ้ย
สวิงเลย
วิ่งกว่านี้เลยชมไหม
ชิม
เนี่ย นก นก นกตรงนี้นก
ขึ้นก็ได้กู
นกอ่ะ
นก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 เขานกเขา
โอ้นี่โอ้
อันนี้ฉลาม
นกเขานกเขาจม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 
ชมชมชม ป้า
เฮ้ย
ฟานชมสอง
ตบไอ้จ้ะไปกันละจุ๊
เอาต้องตั้งก่อนน้องไม่ได้เนี่ยไม่ได้ตกตอก
ชมสอง
โอ้โชมกินแบบตกเลยร้อยจริง
สีอื่นก็ทำ น่าจะเป็นงาน
ตองแพ้ไหมตองคำแพ้ไหม
ทำลุ่มๆคำได้
อย่าเอาตองคำเปลวมัน
กลับมามืดรอบนี้2 โลติดได้ตัวแรกนี้2 โลกว่า นกเขาทั้งหมดวันนี้10เท่าไหร่นะพี่ครับ
ตัว
16 18 ตัว 18 ตัวนกเขา
ตักได้ดิตักได้ดิตาไล่ไม่ได้ว่าตัว
ได้โฉมมาแล้วก็ลูกปลาอื่นๆเล็กๆอีก ได้เยอะกว่าตัวนี้
นี่ปลากลางปัน
18 ตัว